สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญ 25 สตางค์ รวงข้าว พุทธศักราช 2520 ลักษณะเหรียญ เป็นเหรียญกษาปณ์ทองเหลือง ทองแดงผสมสังกะสี ราคา 25 สตางค์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20.5 มิลลิเมตร ลวดลายด้านหน้าเหรียญ ตรงกลางมีพระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงเครื่อง ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวา มีข้อความว่าประเทศไทย ด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลัง กลางเหรียญ มีข้อความบอกราคา 25 สตางค์ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาและด้านซ้าย มีลายรวงข้าวประดับอยู่ เบื้องล่างมีข้อความพ.ศ. 2520 เหรียญรุ่นนี้ประกาศใช้ตั้งแต่ 15 ตุลา 2519 วันนี้ก็พามาชมเหรียญ 25 สตางค์ รวงข้าว พุทธศักราช 2520 เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ